นะครับนานี out, ้ไทยก็จะให้หมอสังเกตว่าอะไรแค่ธุ์ะการที่ว่าอะไรแค่ทุระในพักนาเราบคกว่ารัฐการมาความกระทำเพียงใดที่อุ้รของ้ัฒนากาแทนเเดือนที่เก้าอย่รผิตสิบเดือนในพัฒนา